สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า มีการเปลี่ยนแปลงแบบคุณไม่คาดคิดเกิดขึ้น คุณไม่คาดคิดเลยว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ มาดูค่ะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราทำมาทำความรู้จักกันก่อนนะ เป็นพลังงานของใครที่เข้ามาดูคลิปนี้บ้าง ปลายทาง อืม เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับเพิ่งจบเรื่องราวบางอย่าง และกำลังเดินสู่จุดมุ่งหมายใหม่ อืม กำลังเดินไปสู่จุดหมายใหม่ค่ะ กำลังเริ่มทำ อืม ใช่เลย แสดงว่าบางพลังงานอาจจะเพิ่งจะจบกับความรู้สึกที่ไม่ดี ถูกโกง ถูกหลอก ถูกหักหลังก็ได้ และมันสร้างตัวตนใหม่ของคุณขึ้นมาใหม่ และมุ่งมั่นตั้งมั่นกับจุดมุ่งหมายใหม่ด้วย ตอนนี้คุณแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งและพร้อมเดิน ไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร คุณพร้อมมากๆแล้วค่ะ ตอนนี้นะ อีกหนึ่งใบ โอ้โห สุดยอด คุณเป็นคนที่ผู้คนรอบข้างน่ะ ให้ความเคารพยำเกรงมากๆ เพราะอะไรคะ คุณฉลาด คุณเก่ง คุณเก่งรอบด้านเลยอะ และแข็งแกร่งมาก บวกกับใบนี้ด้วยเลย แข็งแกร่งสุดๆอะ เป็นคนที่เพิ่งจะจบเรื่องราวที่แบบทำให้ชีวิตตัวเองแย่มาก เรื่องราวที่ ที่มันพังอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ มันพังมาแล้ว ชีวิตฉันพังมามากแล้ว ยับเยินมากแล้ว แต่ต่อไปเนี้ย ตัวตนตรงนั้นฉันหายไปแล้ว คุณกำลังสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา โดยที่คุณเองก็ไม่รู้ด้วยว่า มันค่อยๆก่อ จนกระทั่งมาถึงตอนนี้คุณแกร่งแล้ว คุณแกร่งมาก เพราะว่าประสบการณ์ต่างๆ มันได้หล่อหลอมคุณให้เป็นคนใหม่ ที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง ฉลาด รู้เท่าทัน ปัญหาทุกอย่างเข้ามาตอนนี้ คุณบ่อยยั่นแล้วค่ะ คุณบ่ยั่นเลย มาค่ะ แล้วนี่เลยนี่น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแรกของคุณเลยนะ การที่คุณจบบางสิ่งบางอย่างแบบพัง แล้วก็เดินไปสู่จุดหมายใหม่ กำลังจะเดินออกและไปสู่จุดหมายใหม่ มาค่ะ มาดูต่อ คุณเองก็ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะว่าตัวตนของคุณอะได้เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปอย่างมากมายเลย มาดูต่อจ้ะ อืม เห็นไหม คุณจะไม่รู้ตัวเองเลยว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแล้วอย่างมากมาย คุณจะกลายเป็นคนเก่ง หาความรู้ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด เพื่อ เพื่อให้จุดมุ่งหมายใหม่ของคุณประสบความสำเร็จ แล้วไงต่อคะ เห็นไหม จบแน่นอนค่ะ ไพ่ยืนยันว่านี่เป็นวาระสุดท้ายตัวตนสุดท้ายของคุณแล้ว คุณจะไม่ได้พบไม่ได้เจอเรื่องแบบนี้อีกแล้ว เพราะตั้งแต่นี้ไปคุณจะเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนมีสติมีปัญญา ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณสามารถจะผ่านมันไปได้ และเห็นไหมคะ กลายเป็นคนครูใหญ่ผู้รอบรู้ทุกเรื่อง คนเริ่มจะเข้าหาคุณ ยำเกรงคุณ ชอบคุณ รักคุณ เพราะตัวตนใหม่ของคุณ ทั้งแข็งแกร่ง อ่อนน้อม ละมุนมาก ใครอยู่ใกล้ก็อบอุ่นมากเลยเห็นไหมคะ และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลง อ๋อขอโทษค่ะ นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบที่คุณไม่คาดคิดว่ามันจะเกิด และคุณจะงงค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ